มาดิ
มาดิ
อุ้ยอุ้ย
User was moved out of your channel.
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ลูกกะหรี่ต้องขอตังค์พ่อแม่ใบลาวฮะ
ตังพ่อแม่
ขอตังค์พ่อแม่มาเดิมพันป้ายตีนี่ว่ะกะหรี่ก็ดำไปเขี้ยวคอหมาพ่อไม่ลาวฮะ
ปอยบิดไอหัวขาว
บิดเฉยปล่อยบิดเฉยปล่อยบิดเฉย
ไอหัวขาว
เสียงมือตาตีเหี้ยเป็ดเลยควายเวลาพูดทำไมต้องปิดจมูกวะเหี้ยกะเหรี่ยงไอ้ควายเหี้ยอะไรที่
ไก่สุนตีเลยลิ้นเป็นไรลิ้นเป็นไรลิ้นเป็นไร
ลิ้นพวก
ยังไงเนี่ยนายนายติดเราอยู่สองเซตเนี่ยยังไงเนี่ย
ตีสองเซตอะไรมึงก่อนบิดไม่จ่าย
คืออะไรอ่ะ
เอาไม่จ่ายกูบิดเฉยเลยเว้ย
ไม่จ่าย
โอ้ไว้ก่อนเลยเฮ้ย
แต่ที่เล่นไม่จ่ายทุกคู่อ่ะแต่มึงมีว่าบิดไอตี
เช็คไหมเช็คไหม
เมื่อก่อนไอเทลก็เคยเป็นแบบนี้นะ
เช็คไหมเอาพูดเฉยเลยคุณต้องตีไม่ยอมจ่ายไปเฮียแพ้บิดชนะเอาดีกว่านะไอ้โห
ไอเทลเนี่ยต้นกำเนิดมันเกิดมาตรงนี้แหละ
เกิดตรงนี้เหรอเกิดตรงนี้
ต้นกำเนิดมันเนี่ยคือจากตรงนี้แหละ
เชียร์แม่แรงเชียร์แม่
ตามตัวแป๊บเดียว
เนี่ยไอเทลเนี่ยแหละต้นกำเนิดมาเลย
User left your channel.
อยู่ไหนกันอ่ะ
เดี๋ยวมึงดูดิ
แอร์หอคาโก้มา
เดี๋ยวมึงดูดิ
Was moved out of your
ไอเทลมันจะต้น
ใจหน่อยเลย
เอาด่า
โอ้นายรับโปเฉยเลยเหรอ
ด่าเดิมพันกูป้าเปล่าด่าเดิมพันกูป้าไอ้ตุ๊ดเอาเปล่า
อุ้ยด่าเดิมพันว่ะ
เนี่ยพันเปล่า
เว้ย
ฮัลโหลครับเชียร์ครับพี่ดูไว้ครับ
ด่าเดิมพันกูป้า
ตู้เขาเรียกอ่ะ
พี่ดูไว้ครับเชียร์ครับ
วัยรุ่นปีใหม่ไอเตียวไอเตียวไอแก่แก่แก่ไม่เอาแก่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
นายเป็นเรื่องบิดจมูกเนี่ย
มึงด่าจริงมั้งมึงด่าจริงมั้งมึงด่าจริงมั้งเนี่ยมึงด่ามึงด่าเลยเนี่ย
ไม่เชียร์ดูกูนะไม่น่าเห็นนะ
ต้นกำเนิดมึงเหรอเดียว
อันนี้เลยกูเอามาเลย
FC นะครับอยากเข้าดูไว้ครับ
เอามาเลยหัวละพันเอาเปล่า
ว้าวว้าวกับมึงเนี่ยเจ็บอีก1,000ตรงเนี้ยใครก็ได้น้องมีใครเอา
ไม่อะไรมาด่ากันหรอ
ไม่ไอ้
ไม่
ว่าเปิดเสียงได้วะ
ไอ้หลอดมึงไอ้หลอดมาแอร์พอร์ตคาโก้เวอร์ห้าดิ
ไอ้เหี้ยมึงจะเล่นกับมันอีกเหรอ
ยังไม่ด่ากันพังเลยมึงดูดิดูดิ
ไอเทลต้นกำเนิดไอเทลต้นกำเนิดไอเทล
ต้นกำเนิดเหี้ยเดียวเว้ย
เล่นด้วยมาดิ
อะไรนะโอ้ยยี่1,000ไม่มีไอ้ยี่น้ำลายจัดน้ำลายจัด
ถึงฟิว
มาดิลงกลางดิมาดิมาดิเล่นเบาเสี่ยวมาดิ
อาตู้อาตู้อาตู้
มาดิมาดิมาดิ
คนดังๆอ่ะ
User
ฮัลโหลครับอยู่ที่ไหนครับต้นกำเนิดมา
หนึ่งวินดิมาดิ
เฮ้ยอาตู้
User disconnected.
หยุดหน่อย
ชื่ออะไรนะครับ
อุ้ยอาตู้โดนจิ้มว่ะ
จิ้มกูแล้วไอเทลไปไม่เอาละ
ไว้ก่อน
มาดิมาดิกี่วินกี่วิน
5 วินเลยมา
กระโดดดิกระโดดดิ
ต้องกระโดดได้ใช่ไหม
มาดิ
เฮ้ยอาตู้เล่นไม้เป็นนะดูในไฟอยู่อ่ะอย่างลั่นอ่ะ
เปล่าเลยแหละโอ้
1-0 1-0
เชี่ยเสียความมั่นใจก่อนแข่งแน่นอนเลยวะ
อะไรนะครับ FC อาตู้เหรอ พี่ชื่ออะไร ใช่ครับ มั่วแล้วน้องๆเอ้ย หนึ่งหนึ่งกับพี่เหรอ
อุ้ยเอ้า
ไม้นะไม้นะ
หนึ่งเท่าไอ้
ไปโดนจิ้มหนึ่งหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวมึงกระโดด
เอา แพ้มาโดนด่า
ดีๆรู้
แพ้มาโดน
แพ้มาโดนแรปนะ
แพ้มาโดน rap battle นะแต่ไม่เป็นไรต้นกำเนิดไอเทลเลยเนี่ยไอเทลชอบ
เขาบอกว่าได้เล่นกับคนในโอเคก็นอนหลับฝันดีแล้ว น้องพี่เล่นไม้โหดนะ รออะไรอ่ะ
เฮ้ย
2-1 2-1
ไปวะ
เป็นไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรมันอ่ะซ้อมมันนะเว้ยหลอดนะ เฮ้ยหลอดอยู่
มันอยู่อ่ะนั่งฟังอย่างเดียวแบบไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เยอะ
อะไรบ๊อบ
ซ้อมมันปะ
มันเลย
โอ้ย2-0น้อง
ถ้าเปิดภาพได้นี่กูเปิดไปแล้วนะไอ้ช็อตเก็บ4เก็บ5กูเนี่ย
เอาดีๆมีเหรอ
มีเดมีให้เห็น
อุ้ย2เท่าอ่ะ
ให้เห็นตลอดอ่ะกูบอกให้ แต่มันจัดเลย
ชมจัดเลย
แต่ที่นี่ตอนแรกกูงง
อย่างนี้นับวินไหมน้องนับวินพี่ชนะนะเอ้า
หลังๆดึงเป็นละ
ไม่นับวินนะ ต้องเครื่องแรง
ตัววาร์ป
เกียร์2-3ว่ะ มันว่ะนายหรอนะ
มันเดี๋ยวเพื่อน
แบบเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ เข้าไปอาละวาดอย่างเดียวอ่ะ
แล้วบ๊อบไม่ลงแข่งเหรอของสตาร์ทาวอ่ะ
แก้ไหมแก้ไหมแก้ไหม
ไม่ลงแล้วพี่
โอ้ย โอ้ยหันหลังไวด้วย ไปเล่นไม้มาว่ะช่วงเนี้ย
เหมือนเล่นไม้มั่วใส่กันเลยว่ะ
3-2ว่ะ เนี่ยเห็นปะพี่คิดว่าเป็นไม้มั่วใช่ปะ มันคือศาสตร์ผมไม้จิตวิทยา
มันมั่วเนี่ย
เอ้า นี่ไง4-2มั่วปะบอกแล้วว่าเป็นไม้จิตวิทยาเชื่อยังอ่ะ
ตีได้ไงวะ
อุ้ยบ้าไปน้อง
อุ้ยไอ้เหี้ยทำได้ไงวะ
บอกแล้วมันเป็นไม้มั่วใส่กัน
มาสกอร์เดิมมันนะ
เริ่มใส่เรียนมาจากศาสตร์เดียวกันมั้ง
นี่ไงมั่วปะ5-3
ต้องแก้เลยต้องแก้เลยต้องแก้
เลยนะ
รู้แล้วต้องเล่นไม้ไงใส่รู้แล้ว
ผมเปลี่ยนวิธีเล่น
โอ้โห
1-0เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
มีด
เดี๋ยวโดนตบเอาตู้ไปไหนอะ
ท้ามีดเลยเหรอน้องมา
แม่งเด้งมานี่
สามมีดนะ
สภาพจักรพรรดิมีดกู
ไม่เอาทุกอย่างเลยมาไม้มีด
เร็ว
วันทุกมาด้วยดิทิ้งใหม่ช่วงเนี้ย เพิ่งฝึกเฮ้ยทุยเพิ่งฝึกทิ้งไอโก้ไป
บ๊อบโดนนะ
1 เท่า 1 เท่าไม่อะไร
ไปฝึกเลยนะที่ไกโก้อะไม่เห็นเราเงียบ
แทงบล็อกแทงบล็อก
รู้แล้วต้องเล่นไงรู้ละ
รู้ดิรู้นี่ต้องเล่นไง
อุ้ย
วาย
รู้ละ ว่ามันต้องเล่นศาสตร์มั่วใส่กันไง
1-2ว่ะ
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละมา
ไม่มั่วไม่มีมั่วพี่1-3เอ้ย
รู้ละ
แก้ว่ะ
รู้ละรู้ละต้องเล่นศาสตร์ไหนรู้ละรู้ละรู้ต้องเล่นศาสตร์ไหน วิทยาศาสตร์นี้เข้าใจเลย
อุ้ย
นี่ไงนี่ไงมั่วนักกระโดนในหัวแตก
ดีบ๊อบตึงเหรอวะ
2-3อ่ะ
เป็นไงน้องเป็นไง
ไปเรื่อยเลยว่ะ2-4วายหลอดโดนว่ะ
บอกแล้วมันต้องศาสตร์อย่างเงี้ยใส่กันรู้แล้ว
นี่ไงศาสตร์นี่เหรอ
ไม่สไลด์
โดนหลอกเด้โดนหลอกเด้โดนหลอกเด้
โอ้
เอออ่อนต้องอ่อนให้มันนะ3-4นะเอาดิ นี่ไง4 เท่าไปดีหลับดิ
หลับเลยว่ะโดนไม้นี้ไปหลับเลยอะ อันร้ายแน่เลยวะ
เท่าไหร่แล้วน้อง
ทัวร์หน้ามายืมตัวผมไปแข่งได้นะ
มา
<laughs> อุ้ย หลับดี
นอนว่ะ ขออีกวินนึงขอแบบนอนไม่หลับเลยมา
เอามาดิเสียความมั่นใจนะพรุ่งนี้
เสียความมั่นใจ
อ้าว ว้า
มา
เฮ้ยโดนวัน 1-0
เจอไม้อะไรแบบนี้ไม่ได้จริงวะไม้แบบ
ไม้จิตวิทยา
มันสู้ไม่ได้จริง
มันงงอ่ะมันต้องเล่นสู้ยังไงอ่ะ เนี่ยดูดิ บทจะแบบจะเหมือนเดิมพันก็เหมือนบทจะรั่วก็รั่ว งงนะเอา
บทจะเปิดก็เปิดแบบไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย ออกมาดิอุ้ย
เว้ยเฮ้ย 1-2ว่ะ ไอ้หลอดง่วงไหมเนี่ย กูดูทรงง่วงนะมึงอ่ะ โดนสิงดิ โดนแกดิโอ้อะไรวะไม่ตายได้ไงวะ 1-3แล้ววะ ตู้คิดถึงเซฮายไหมเนี่ย
หายไปไหนไม่เห็นเลย
ถามไอเทลดิ
ทำงานครับประตู แล้วเหมือนแบบช่วงเล่น FiveM ยังไม่ค่อยหนักเนี่ยแต่พอแบบเลิกเล่นไปรู้สึกแกอินกับ FiveM เลยไม่รู้ แกมาทุกครั้งเลยเวลาเล่นตอนเรีย
ไม่ได้มาเล่นนะแต่มาพิมพ์ในช่องอ่ะ มีใครในแก๊งอะตู้เป็นป่ะ มาพิมพ์ในช่องแบบมึงทำอย่างนั้นดิมึงทำอย่างนี้ดิอะไรเงี้ย
เป็นโค้ชอะนะ
เด็กกอบอกเด็กกอบอก
โค้ช ไปก่อน
เนี่ยว่าแล้วต้องโดนแบบนี้จริงๆก็ แพ้ทางอะไรแบบนี้จริงๆ
คิดไปแล้วแต่ก็ทำอ่ะ คิดว่าจะโดนแน่แต่ก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
อย่างนี้ป่ะ
ไอ้เหี้ยคิดไปแล้วต้องโดนอะไรอย่างเงี้ย จะโดนว่ะ
โอ้
วินนี้โดนว่ะ มาแก้สุดท้ายละ
ท้ายแล้วนะ
โอ้ยน้องพี่ขอเล่นไม้ดีกว่าพี่เล่นมีไม่เป็นว่ะ
เฮียสิ่งไม่ออก เฮ้ยมีใครฉลาดอะไรขนาดนั้นปะ
นี่ไงโดนดิ
โอ้ยมาเลยไม้เป็นเลยว่ะ
เชี่ยมีใครฉลาดขนาดนั้นปะ ได้ไงวะเมื่อกี้
1-0 ใช่เหรออาตู้ไม่ชอบเขาไหวของเซียไฮเหรอ
อ๋อเฮียอะไรแม่งพูดไหวกับ JK ใจโดนตลอด ไปเลยควย อุ้ยมั่วนะ
มัวต้องมีบทลงโทษ มัวต้องมีบทลงโทษ
โอ้โหไม้พี่เป็นจัดเลยว่ะน้อง
มัวต้องมีบทลงโทษ
ขอบคุณครับน้อง
หลับดิ2-0
เอาจริงมันไม่หลับนะเว้ยไม่แก
ขอบคุณครับน้อง
มันไม่สไลด์เว้ยมันเป็นไรวะมือมันแข็งเวลาเจอไม้จิตวิทยาหรอวะ มันทำอะไรไม่ออก
ศาสตร์นี้กำลังมาแรงเอาถามไอเทลดีศาสตร์นี้มาแรงจริง
กันไหนอะ
ไม้จิตวิทยา
เว้ย ไวจังวะน้องพี่กำลังยกไม้เลย เออ
เอาไม่ลุกอ่ะ
ก็เลยพี่ตีธรรมดา
เอาตายโอ้ว่าละ
ไม้จิตวิทยา3-0เว้ย
เชี่ย
ไหวไหว เฮ้ยไหวเชื่อกูไหว อันน่า บงเหน่ง บงเหน่ง4-0บงเหน่ง ไข่ลูกเขย
มีใครจะทำอภิชาติฟาร์มให้ปะ
บงเหน่ง อ้วยไอ้โดนทอนว่ะ ไอ้ฟ้ามันได้เล่นปะตู้เมื่อกี้
เล่นเดี๋ยวเมื่อกี้
มันชื่ออะไรอ่ะไอ้ฟ้า
ตัวเอ็มอ่ะน่าตัวเอ็มนะมันเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลยไอ้ฟ้า
โอ้โห
ตัวเอ็มคือไอ้ล้ามิฟฟี่อ่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้อ่ะน่าชื่อ อะไรสักอย่างแหละ
เบสผ่านปะ
ขอบคุณครับน้อง
ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนชื่อ
ถ้าไม่ติดเล่นพี่ก็อย่างเงี้ยแหละ
มันเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลยอ่ะ เอ๊ะยอมว่ะบ๊อบ
ไม่เป็นไรตู้ไม่เป็นไรเข้าใจได้เก่ง
เชียร์ไหมนะพรุ่งนี้
เชียร์แบบสุดเสียง
จบเลยนะ
ยากน้อง โอ้โห
เจอไม้อย่างนี้ไม่ไหวจริงวะไม่เคยเจออะ หลอกแบบหลังหักเลยอะ
วายเลือดหมดเหี้ย
บ๊อบเจอกัน
โอเคครับพรุ่งนี้
โอ้ยสิง
สู้สู้สู้
โอเคโอเค
เจอกันครับตัว
เจอครับเทล